สวัสดีครับ
มาจะทำ
นี่วันที่ เจ็ดสิงหาคม
ชงเข้ม
มารีอ้น Channel วันแรกที่หน้าวัดชุมพลสวรรค์มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
มาเล่นกับสาธิตเลยครับ มาแต่บ้านบ้านโคกครับเอาปลาร้าปลา
อืมปลาส้ม
ครับปลาส้มกับปลาร้า
นายอ้น
อ๋อครับผมชื่อผมชื่อชื่ออ้นครับชื่อเล่นชื่ออ้นก็เลยใส่
โอ้เอาเอาเอาชื่อเจ้าของ
ครับ ก็เลยมามาแปะเป็นเลย
อืม
คนสนุกกับทางเป็นไปเฮ็ดตเฮ็ดทรง
อืมเฮ็ดเองหรือว่ารับเขา
อ๋อทางดอนน้ำดอนน้ำเป็นเป็นเฮ็ดจริงครับคนฟังในเมืองกดสร้างไปหลายรอบแล้วครับคนว่า
อ๋อ
แซ่บๆปลาอร่อย
ขายอะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อ๋ออันอันนี้ใส่กับสามสิบบาทครับ
อันนี้เลย
อันนี้ อันนี้ปลาส้ม
คนละอย่างเลย
ครับคนละอย่างครับอันนี้ปลาส้มไปอันนี้ปลานิลครับปลาร้าปลานิล
อันนี้ปลาอะไร โอ้
ส่วนอันนี้ปลาส้มไปไอ้ไอ้ไอ้ก็ร้อยร้อยยี่สิบครับ อันนี้ตัวละสิบส่วนอันนี้
โอ้สี่สิบบาท
อันนี้ อันนี้ตัวใหญ่กว่าอันนี้ก็ร้อยยี่สิบครับสามตัว ครับ
ปลาร้า
ผมว่าจะแยกอยู่
อันนี้เป็นปลาส้มตอนละนามเดี๋ยวแกะออกเออแกะ
น้อยขึ้น
ไปไป
ออกขายยังไงมันเป็นถุง
อ๋อ
คนมีเงิน
ปลาร้าปลานิลครับยาย
คนมีเงินน้อย ตัวมันเท่าๆกันเนี่ย มันสิอ้วนซื้อให้ได้
นี่คือนี่
เอาไว้กินเอง อันนี้สามห้า
ครับนี่ครับผม
โอ้วันหลังก็วันนี้มีกับเขาวแล้วเดี๋ยวมาดู
ทุกวันแต่ว่าแป๊บเดียวกันค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ วันแรกถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ดี ตอนนี้เก็บของเสร็จแล้วครับ
ภารกิจวันแรกก็ เสร็จสิ้นไปนะครับครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ที่หน้าเดี๋ยวมาใหม่ครับ
อ๋อ ไอ้สั่งซื้อได้ที่ไหน
อ๋อ ทักมาเลยครับ อ่า YouTube ก็ มารีอ้น Channel แล้วก็ Facebook สุพัฒนาทวัฒน์แล้วก็เบอร์โทร
เออใน Facebook นะ
มาริอ้น
อ่า
Facebook สุพัฒนา
ตังค์นะครับผม แลกตังค์แลกตังค์นะครับผม
อันนี้บอกบอกราคา มันลงลงได้หรอวะ อะไรวะ